ภูวินก็บอกว่าเฮ้ยกูเวลาว่างเหลือไปตัดเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นไปตัดผมเป็นเพื่อนกูหน่อย
ตัดเพื่อน
ไปตัดเพื่อน <laughs> ไม่ได้ตัดเพื่อนไปตัดผมเป็นเพื่อนกูหน่อยผมก็เลยไปตัดผมเป็นเพื่อนภูวินนะแล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยโฟร์ทกูเนี่ยกูจะตัดผมสั้นเลยเฮ้ เออจริงเหรอพี่ตัดแบบพี่ปอนเลยป่ะเออเขาบอกเออกูตัดแบบพี่ปอนเลยเวลสั้นแบบพี่ปอนเลย ทุกคนว่าเขาตัดจริงๆไหม
ตัดเพื่อน
ตัดเพื่อนอะจริง คือตอนเนี้ยผมเนี่ยจะโชว์หน้าทุกคนหน้าภูวินให้ดู
โอ้โห
นี่ที่ตัดผมแล้ว
มึงเปิดอลังการมาก
แล้วรู้สึกว่าโพเอ้ยเฮียพี่โอ้ยโทษทีครับตบขยับ <laughs> ผมบอกเฮ้ยโอ้โหพี่ภูวินหน้าเด็กมาก แบบหน้าเด็กมากเลยวันนี้เดี๋ยวจะมาเราเป็นที่แรกนะครับเป็นสื่อสัมภาษณ์แรกนะครับที่จะเห็นหน้าภูวินผมสั้นนะครับผมทุกคน
โอ้มึงจะเป็นสื่อสัมภาษณ์แรก
อยากเห็นไหมครับว่าทำผมสั้นขนาดไหน อยากเห็นไหมครับผม ถ้าอยากเห็นนะครับวันนี้ครับบ๊ายบายครับเจอกัน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เนี่ย เดี๋ยวให้ดูแวบเดี๋ยวแบบ เห็นไหม
เห็นแล้วปิดไลฟ์ได้ปิดไลฟ์ได้ปิดไลฟ์
เห็นแล้วนะ เห็นแล้วใช่ไหม นี่แหละพี่เราเขาเรียกว่าเรียกยอดก่อนเรียกยอดก่อน
อ๋อเรียกยอดเรียกยอด
ยอดไม่ถึงเราไม่เปิดยอดไม่ถึงเราไม่เปิด
อันนี้ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่
อันนี้ให้เห็นแค่นิ้วก้อยก่อน
นั่นแหละ ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้21,500
โอ้ยไม่ได้ต้อง100,000ถึงจะเปิดหน้า
โอ้โห 100,000นะ100,000นะ
อ๋อเยอะไปเหรอ
เยอะไปเยอะไป สัก25,000เนี่ยเดี๋ยวเราเปิดหน้าให้ดู
โอ้โหโอ้โหอันนี้เหมือนเราเวลาไปไลฟ์
คือทุกคน ถ้า
แอปต่างๆเลยนะ
ถูกทุกคนคือทุกคนจะว้าวมากเพราะว่าทุกคนไม่น่าเคยเห็นอุ้ยไม่เคยเห็นปะ
กูไม่เคยตัดสั้นขนาดนี้มาก่อนชีวิตเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ย
กู ผมสั้นเท่านี้ตอนที่เกิดอะ ตอนที่แบบเกิดมาแล้วไม่มีผมอะอันนั้นอะ
จริงเหรอ
เออ
เป็นไงล่ะอิจฉาปะล่ะอิจฉาผมปะล่ะผมได้เห็นคนแรกแล้วเนี่ยอิจฉาเปล่า
โอ้โห
แฟนคลับพี่ชื่ออะไรนะ
วินนี่วินนี่
เออวินนี่อิจฉาเปล่า วินนี่ก็ไม่เห็นนะโฟนณัฐวัฒน์เห็นคนแรกนะวินนี่ ตั้งแต่เกิดมาเขายังไม่เคยตัดเลยนะ
สายด่วนเข้ามาแล้วนะ
23,000นะครับ23,000แล้วนะครับผม
อ๋ออันนี้คือเรียกเพื่อนเขาไม่เรียกเพื่อนอยู่
เรียกเพื่อนมานะครับอีก2,000นะครับ อยากดู ให้ดูเซี่ยวนะ ดี
อืม
ให้ดูหู นี่เป็นไงล่ะ23,000เหลืออีก 1,700 คนนะครับผม สิ ก็คือเป็นลัทธิผมสั้นแล้วนะ
กูไม่ได้อยากเข้าเลยละทีเดีย
ทำไมต้องตัดอยากรู้
อ๋อเออ
ทำไมต้องตัด
ไอ้ยพูดได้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 แหละพูดได้แหละไม่เป็นไรละเพราะว่าถ้ากูจะโดนกูโดนไปละคือว่าโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหม่
พูดได้พูดได้ว่า โปรเจกต์ใหม่อ๋อโปรเจกต์ใหม่
เอ โปรเจกต์ใหม่ใช่ใช่แต่ว่าโปรเจกต์อะไรอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
รอลุ้นเอานะว่า
ใช่
โอ้อันนี้คือลุคที่ไม่เคยเห็นไม่เคยตัดตั้งแต่เกิด
ใช่
เรียกทรงผมนี้ว่า
เออ ผมสั้น
เฮ้ยจะถึงแล้ว24,000แล้วเหลืออีก 1,000 ละ เหลืออีก 1,000 ละ
เฮ้ยมันเรียกยอดอย่างนี้ได้จริงๆเหรอวะ
เหลืออีก 1,000 ละ
มันเรียกอย่างนี้ได้เลยเหรอ
เรียกได้ดิโอ้
โอ้เข้าหลังกลัวแท็กติกนี้ไปใช้ละ
นี่นะคนเขาเรียกอะไรวินนี่กำลังมาดูเลยนะเนี่ยวินนี่วินนี่วินนี่นะครับ ฝากตามนะครับฝากตามวินนี่นะครับทุกคนไม่ใช่วินนี่สตาร์นะไม่ใช่นะหมายถึงวินนี่แฟนคลับภูวินนะฝากตามเลยนะครับผม
ฝากตามสตางค์มาด้วยตอนเนี้ย
ฝากตามด้วย24,000ละใกล้ละอีกนิดนึง แต่ว่าอีกประมาณ2 นาทีจะปิดไลฟ์ละอ่ะ เดี๋ยว <laughs> เล็ง
ก็คือถ้าไม่ถึงภายใน2 นาทีก็คือปิดไลฟ์
เลยถ้าไม่ถึงปิดไลฟ์นะ 2 นาทีนะ3แล้วอีก700อีก700โฟร์โคตรขิงเป็นไงล่ะไงล่ะ ไงล่ะ ใกล้ละ ใกล้ละฮ่าฮ่าฮ่าหมายถึงใกล้เกียรติไอ้โฟร์ <laughs> เอา
นี่แต่ก่
นี่อีก400
อนคอนโด
แต่ก่อนอ๋อ นี่คือเราอยู่ หัวหินใช่ไหม
ใช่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 แต่ก่อน
อ๋อ ใช่ไหม
อยู่หัวหินแล้วก็ค่อยย้ายไปพัทยาแต่รู้สึกไม่พอใจก็เลยไปซื้อบ้านพักต่างอากาศที่เขาใหญ่
อืม อ๋อ
แต่ว่า พอดีแบบรู้สึกว่าบ้านที่เขาใหญ่มันเล็กไป ก็เลยแบบไปซื้อบ้านที่เชียงใหม่แทน
อ่า แล้วตกลงตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ ตอนนี้กำลังขับรถอยู่บนทางด่วนกำลังจะถึง ญี่ปุ่น
อ๋อญี่ปุ่น
ใช่ใช่ใช่เนี่ยขับข้ามทะเลอยู่นะอีกนิดนึง
คือ ญี่ปุ่นคือกูต้อง
อีกนิดนึงถึงญี่ปุ่นใช่
ยังไงวะต้องเล่น <laughs> เฮ้ยแต่ตอนนี้นะครับถึง25,000แล้ว
ไอ้เหี้ยถึงจริงไหมเนี่ย
และ เราถึง25,300เนี่ยเดี๋ยวเขาด่าผมถ้าไม่เปิด เราถึงเวลาเลยครับเฮ้ยแต่เขาขับรถอยู่นะครับเขาไม่สามารถมองกล้องได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ พร้อมยังครับ พร้อมหรือยังครับ
โหเปิดจะได้ใหญ่เลย
พร้อมหรือยังครับ
เปิดใหญ่มาก สวัสดีครับ
นี่ น่ารักไหม ทุกคนน่ารักมากเลย
โอ้กู ไม่แล้วประเด็นนะไอ้โฟร์อะ
ขับรถไปน่ารักมากเลยขับรถไป
โฟร์คือมันเห็นใช่ปะ แล้วคำพูดแรกที่มันพูดกับผมนะ โห หน้าเด็กมากเลย
จริง จริงผมแล้วผมว่าผมคิดว่าผมเป็นหม่าหมีภูวินน่ะ คือแบบถ้าเป็นหม่าหมีภู
มึงเป็นแบบนี้กูเลยเหรอ
คือช็อตเมื่อกี้หม่าหมีคือหม่าหมีชื่ออะไรนะวินนี่อ่ะ
อ่า
คือแบบกรี๊ดแบบอ้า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 อย่างงี้แล้วอะ
ก็คือน้องเลยกูไม่เหลือความเป็น
เฮ้ยคือตอนนี้ผมหน้า
ผมยาวความเป็นอะไรละ
เฮ้ยผมหน้าแก่เท่าพี่แล้วเอ้ยหน้าเด็กเท่าพี่แล้วดิ
แค่เท่ากู
ตอนพี่หน้าเด็กกว่าผมนี่เห็นไหมเขาคนคอมเมนต์ว่าน่ารักมากน่ารักมากโอ้โหน่ารักมากฮ่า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 น่ารัก
แป๊บนึงนะ เอาแล้ว หมดกันภาพลักษณ์ที่สร้าง
เดี๋ยวรอเซ็ตผมก่อน รอเซ็ตผมแล้วจะอยู่ไม่ได้
เนี่ยภาพที่สร้างบวกร่างที่เป็นเนี่ย ตอนนี้หายหมดละ โอ้โหไอจีพยายามเปลี่ยนมาตั้งปี2 ปีให้เป็นคนที่ ดูคูลขึ้น
เออ
เออ
แต่ว่า
แต่ว่าดันเป็นคนหน้าหวานนะดิเป็นคนน่ารักเนี่ยเจอแต่บทเวลาเล่นคู่ใครก็เจอแต่บทน่ารักน่ารัก
อ่า
ไม่ค่อยเจอบทแบบเก๊กๆยืนนิ่งๆสักเท่าไหร่
อ่า
แต่เนี่ยตัดผมสั้นแล้วโอ้เศร้าเลย
แต่น่ารักนะ
เนี่ยกลายเป็น อะไรนะเขา เรียกว่าอะไรนะอะไรนะน้องเหมียวปะน้องเหมียวภู
น้อง น้องเหมียวน้องเหมียว
น้องภูปะเออ
น้อง น้องภูน้องภูน้องภู
จบกันในน้องพีมที่เขา ต้องมาเขาเรียกว่าอะไรน้องพีมที่มามัดจุกไม่มีละ
น้องพีม อ๋อน้องพีมอ๋อมาจุกไม่ได้แล้ว
มัดจุกไม่ได้ละ เออผมสั้นไปละ
แต่ว่าน่ารักไหมทุกคนผมว่ามันน่ารักมากเลยนะ
อ๋อผมเหรอครับผม
ฮะ
<laughs> ไม่เอาไม่เล่น ไม่เอาอันนี้ไม่เล่นตัดทิ้ง
หมายถึงพี่ครับน่ารักอยู่แล้ว เออ
เหี้ยขนลุกว่าไม่เอาดีกว่าอย่าเลย
นี่แล้ว เรามาเดี๋ยวโชว์หน้าเต็มๆก่อนเดี๋ยวรอจอดรถก่อนแล้วจะโชว์หน้าหล่อๆเต็มๆก่อนเมื่อกี้เห็นไหมแค่เสียวหน้า
รอจอดรถกัน
รอจอดรถก่อนนะครับผมทุกคน
อีก15 นาทีรอไปก่อนแล้วกัน ใกล้ถึงละ
ครับผม
ไม่กันไม่
อุ้ยชีวิต มาดูนะครับว่าใครมาดูบ้างนะครับ
มันไม่น่าวางได้ปะตรงนั้น
นุก VIP
โหพี่นุก VIP นี่จริงๆแล้วแก๊งเราเนี่ยขาด คนผมสั้น อยู่2 คนนะ
ใครบ้าง
ถ้าเป็นแก๊งเรา4 คนแก๊งเมกาผมเป็นเจมโฟใช่ปะขาดไอเจมนะ
ไอเจม
เหลือไอเจมต้องตัดผมสั้นแล้วนะ
โอ้ไอเจมผมสั้นเหรอ
เออ
ลองดู
แล้วก็อีกคนนึงแก๊งเรา3 คน
คือ
เอ้ยวันนั้นได้ชื่อแล้วไอสตังมันดูชอบ
สตางค์ แก๊งตัวเมีย
แก๊ง
แก๊งอะไรนะ
แก๊งเหงาแก๊งเหงา
อ๋อแก๊งเหงา
โอ้โห พูดชื่อมาซะ แก๊งเหงาแก๊งเหงาสตังดูชอบชื่อนี้เหลือสตังอีกคนหนึ่งที่
อ่า
ยังไม่ได้ตัดผม
อ่า เหลือสไตล์อีกคนหนึ่งโอ้ยแต่พี่แกน่าทรงกดผมสั้นยากมากอ่ะ
หรือ ไม่เรามีวิธีเว้ยคือ
คืออะไร
ห้อง ห้องมันใช่ปะ เราต้องไปตอนกลางคืนเว้ย
อ๋อไปเล็มผมไหมไปเล็ม
เราต้องไปเล็มผมเออเพื่อที่เราเลยไม่เก่งหรอกเราไม่ใช่ช่างตัดผมถูกปะแต่เราเล็มให้มันสั้นเลยเว้ยแล้วมันก็เลยจะบังคับมันพอมันแหว่งปุ๊บมันก็จะถูกบังคับให้ไปตัดผมสั้น
อ่า
นี่
เออน่าสนใจ
แผนการของเรา
น่าสนใจแต่ว่าผิดกฎหมายไหมเนี่ย
ไม่ผิดเพราะว่าสนิทกันเพราะเป็นเพื่อนสนิท
ไม่ผิด อ๋อถูก อ๋อถูกเพราะว่าสนิทกันผมว่าไม่
เพราะเป็นเพื่อนสนิท ถ้าไม่สนิทถ้าไม่รู้จักผิดกฎหมายแต่
อ่า
เป็นเพื่อนสนิท เดี๋ยวมันแค่ด่าเราเลยมันแค่ด่าเราแหละ
อ่า
เออมันไม่เอาความหรอก
ไม่เอาความนะ
มั้ง
นี่มีพี่สกายไปดูด้วย
สวัสดีครับ
สกายสวัสดีครับผม พี่สกายแต่ผมสั้นไหมครับ ชวนนาตีเข้าผมสั้นนะครับผม
แล้วก่อนหน้านี้กูแอนตี้ผมสั้นมากเลยนะกูพูดในรวมพลแฟนคลับไว้ด้วยว่าแบบเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ผมสั้นเนี่ย ผมไม่ตัดนะคนอื่นเขาตัดเยอะแล้ว
อืม
ผมสวนเทรนด์
สวนเทน
ไว้ผมยาว
แต่ว่าไม่ได้
ไว้ผมยาวปุ๊บ นั่นแหละ2 เดือนเท่านั้นแหละโดนสกัดดาวรุ่งเลย
โอ้แต่ผมจะไว้ผมยาวนะผมสวนเทรนแล้ว
อ๋อจะสวนเทรนแล้วเหรอ
ตอนนี้เทรนมาผมสั้นแล้วใช่ไหม
อ่า
ผมสวนเทรนเลย
อ่า
ผมไว้ผมยาวเลยผมจะไม่ตัดละ
อืม โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเราจะสลับกันละ
โอ้ยหรือ อันนี้คือเตรียมโปรเจกต์อะไรปะเนี่ย
โปรเจกต์ครับ
โปรเจกต์อะไร
ใช่
ซีรีส์หนัง
ก็คือ <laughs> ไม่มีละคือเบื่อก็อยากไว้ผมสั้นเบื่อผมสั้นแล้วก็อยากผมยาว ถ้าสมมติเบื่อผมยาวเดี๋ยวก็จะตัดผมสั้นเองอะ
อุ๊ย แต่กูว่าอย่างหนึ่งว่ามันจะมีอย่างหนึ่งที่เหมาะกับมึงเว้ยกูอยากเห็นมึงทำ
ทำอะไร
ย้อมผม
เฮ้ยน่าสนใจเดี๋ยวไปย้อมเลยพรุ่งนี้
ทำไมต้องย้อมพรุ่งนี้เราย้อมตอนนี้เลยสิ
โอ้ย้อมตอนนี้เลยเหรอพี่เดี๋ยวพี่ถาจะด่าเอาเลยสิ
เออ
<laughs> คือเมื่อกี้ผมนั่งในร้านด้วยแล้วทีเนี้ย
อ่า
มันก็มีทาสีเขาเรียกอะไรนะ
ชาร์จสีชาร์จสี
ชาร์จสีผมอ่ะ มันก็มีสีทองสีน้ำตาลสีผมก็เลยบอกพี่ครับผมขอลองดูได้ไหมว่าผมเนี่ยเหมาะกับสีไหนแล้วผมก็เทียบดู มันยังไม่เหมาะสักสีเลย
แต่กูว่ามีสีหนึ่งเหมาะกับมึงเว้ย
สีอะไร
สีน้ำเงิน
สี <laughs> สีน้ำเงินเลยเหรอ
สีน้ำเงิน
โหมันจะหนักไปเลยพี่ชาย
เอาไม่ลองไม่รู้ว่าวะ
ลองได้ไหมลองวันหนึ่งแล้วก็ยอมกลับ
เออนี่
ขอพี่ถา
ลองวันหนึ่งไม่เสียหายเผื่อมันดีก็ไว้ต่อไม่ดีก็แค่ย้อมกลับเป็นสีดำถูกปะล่ะ
น่าสนใจ
หรือว่าย้อมเป็นสีแดงดี
โอ้สีแดงไม่ไหววะ สีแดงก็ได้อยู่ได้บอลชอนอยู่แต่ว่า <laughs> บอลชอนได้อยู่แต่ว่าเซราวีจะไม่ได้ <laughs> เซราวีจะไม่ได้ได้แค่บาชอน
อ๋ออ๋อ
เออ
เอองั้นต้องสีพื้นๆแบบสีน้ำตาลนะสีน้ำตาลอ่อนๆไหม
ต้องสี เออสีน้ำตาลสีอะไรเงี้ยเออผมว่าผมอยากย้อมสีน้ำตาลอยู่นะ
อ่า
มาจี้เกินนี่ Touch your note if you like Gemini
อย่านะอย่านะเล่นกับระบบเยอะเดี๋ยวต้องไปร้องเพลงง้อง้อเขาอีกนะ
<laughs> ร้องเพลงง้อ
อืม
2K พาคิน
โอเคเอาพี่นัทมาดีจ้า
เอาพี่เนี่ย
เฮ้ยพี่นัท happy birthday จ้ะ
เอาวันนี้มันเกิดพี่เหรอ
ใช่วันนี้วันเกิดพี่นัท
เอา Happy Birthday ครับขอให้มีความสุขกับคนที่พี่รักนะครับผมขอให้ พี่มีความสุขมากๆนะครับขอให้พี่ประสบความสำเร็จทุกอย่างที่อยากทำนะครับผม
ครับ ครับ
ขอให้พี่รวยรวยรวยปังๆครับ
ปัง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 
วินหน้าเด็กมากเลยทุกคน
กูรู้ <laughs> กูรู้แล้ว
หน้าเด็กมากเลยอ่ะเฮ้ยชอบอ่ะ ผมเข้าใจความเป็นปอบปีแล้วพี่ ผมเข้าใจแล้ว
มึงจะโดนกูตกไม่ได้
โดนภูวินตก
มึงโดนกูตกไม่ได้
ตัดผมสั้นแล้วภูวินตัดผมสั้นแล้วโดนตกแล้วทุกคนตายแล้วอันนี้ตายแล้วเป็นวินนี่แต่ภูวินนี่ใช่ไหม
ไม่ได้ ใช่ใช่
เออเป็นวินนี่แล้ว
มึงโดนพี่ฟิลิกตกอันนั้นโอเคแต่มึงโดนกูตกไม่ได้
เฮ้ย ชอบอ่ะพี่เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้โป้
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ ขอโทษขอโทษ
เกือบเกือบเกือบ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มึงเปิดไม่ได้มึงโชว์ไม่ได้โชว์ไม่ได้
เกือบเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออไม่ได้ไม่ได้ชอบไม่ได้ก็คือเห็นหน้าบิลบอร์ดภูวิน
Jai.
โอเค โยนโลโฮ โอเคครับทุกคนผมไปละเดี๋ยวภูวินน่าจะมาอัปเดตทรงผมใน IG เขานะก็ไปตามได้เขาน่าจะถ่ายลง IG ให้ดูกันอยู่ก็ไปตามกันได้นี่ นี่น่ารักแบ๊วใสๆวัยมัธยมมากเลย
จริงวัยมัธยมสุดๆอย่างก็ย้อนวัยไป16 17
จริง
อืม
บ๊ายบายเจอกันนะครับผมทุกคน
เจอกันครับ